ใครจะคิดได้ว่าเด็กชายจากลอนดอนตะวันออกจะกลายเป็นเซอร์วันหนึ่ง แต่นี่แหละความแปลกๆของชีวิต เดวิด เบ็คแฮม อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษกลายเป็นท่านเซอร์อย่างเป็นทางการเมื่อได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นอัศวิน Knighthood ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เบิร์กเชียร์ ผมไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกได้ยังไงดี เบ็คแฮมกล่าวด้วยความตื่นเต้น วันนี้เป็นวันพิเศษมากสำหรับผม เพราะได้รับเกียรติจากพระมหากษัตริย์เอง แต่นี่ไม่ใช่แค่เกียรติสำหรับเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงถึงความภาคภูมิใจในการเป็นตัวแทนประเทศอังกฤษด้วย ผมรักราชวงศ์ของเรา เขากล่าวต่อ และราชวงศ์นี้มีความหมายมากกว่าที่คนเห็นมันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของสหราชอาณาจักร แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบโลก แต่คุณคิดว่าเขาฝันว่าจะได้รับเกียรตินี้มาก่อนไหม ผมไม่เคยฝันมาก่อนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับผม เขายอมรับตั้งแต่เริ่มต้นที่ริดเวย์โรเวอร์จนถึงแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษ ผมได้พบกับผู้คนที่ดีที่สุดและแฟนบอลที่ภักดีทุกคนเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ผมมาถึงจุดนี้ แต่คุณรู้ไหมว่าเบ็คแฮมไม่ได้มองเกียรตินี้แค่เพื่อตัวเอง ผมอยากทำให้ครอบครัวภูมิใจ เขากล่าวด้วยความภาคภูมิใจ และผมรู้สึกขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วคุณคิดยังไง เกียรตินี้ควรมอบให้กับนักฟุตบอลอย่างเบ็คแฮมหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีคนที่ควรได้รับมากกว่า มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ